มาให้กุมาร
เอาเว้าย่างกายแล้วว่าคันแม่ถือเลขแม่เสียรถคันใหม่มาให้ใหญ่กว่าเก่าเด้อเรียกว่าสิได้สามตัว
โอ้ ได้อยู่นี่บ่
ได้ร้อยได้ร้อยหนึ่งกับได้สองตัวได้ 60,000 กว่า
ได้ร้อยอยู่จ้า ละร้อย 200นี่ล่ะ
โอ้
60,000 65,000
โอ้เกือบแสนเนาะครับผม
เด้อแมวมาให้เราเด้อบัดนี้เด้อมาหาไปจุดถูกกันเลยดอกเนาะ
แล้วก็เอามา บัดนี้คันใหญ่กว่านี้บ่ครับ
ใหญ่กว่านี้
โอ้กุมารเอ้ย
ถึงรางวัลที่หนึ่งที่ได้
ได้คันใหญ่กว่าเก่าเด้อครับ
จ้านี่ขั้นใหญ่แล้วนี่เด้อเมื่อคืนก็ฝันเห็นพญาเมื่อคืนก็ฝันเห็นพญานาค
ครับ เมื่อคืนก็ฝันเห็นพญานาคได้อยู่บ่ครับนี่
ได้
ได้คือกันแม่นบ่ครับ
อยู่จ้า ได้อยู่แต่ว่าได้บ่หลาย
อ๋อ ครับ
ได้ลอตเตอรี่4 ใบนี่ล่ะ61นะ
อ๋อครับได้สวัสดีครับก๊อกก๊อกนิวครับตอนนี้ผมอยู่ที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้บ้านโนนสามัคคีตำบลนามนอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ผมสังเกตเห็นมีคนนำของเล่นมา ถวายที่ต้นมะขามนะครับ ที่มีกุมารทองกุมารีอยู่
ไปเอาไลฟ์ค่ะ
ได้ค่ะไปไทยผลน้ำมันบ่
สวัสดีครับ
จ้า มาอีกแล้วผู้เก่าถึงเรียบเนี่ย
มาอีกแล้ว ถือบอกครับ
จ้านี่ได้เอานี่มาให้กุมาร
คือได้เอามาให้กุมาร
เอาเว้าย่างกายแล้วว่าคันแม่ถือเลขแม่เสียรถคันใหม่มาให้ใหญ่กว่าเก่าเด้อเรียกว่าสิได้สาม้ตัว
โอ ได้อยู่นี่บอกครับ ได้จากกุมารทองกุมารลีนนี่บอกครับ
ได้กะ
ได้ตัวเลขไหมครับ
บอดตัวเลขกะได้อยู่
อ๋อได้ครับอาจารย์
แต่ว่าหังบอกประมาณไว้
แต่ว่าบอกกุมารไว้
บอกว่าคันแม่ถือเลขแม่เสียรถคันใหญ่ๆมาให้กว่าเก่าเห็นรถคันมันน้อย้
โอ ครับ
แล้วคันใหญ่มา
วันนี้ได้ขั้นใหญ่มาให้เลยนะครับ
เดี๋ยวคันใหญ่จุดถูกบ่นี่
ของข่อย
ได้สามตัวตรงเลยมั้ยบ่ครับ
อันนี้ของข่อย
จ้าไอ้ 979
โอ้
979
979ได้หลายบันไดเนาะครับ
ก็ได้ร้อยอยู่จ้า
ได้ร้อยได้ร้อยหนึ่งกับได้สองตัวได้ 60,000 กว่า
ละร้อย 200นี่ล่ะ
โอ้
60,000 65,000
โอ้เกือบแสนเนาะพูดละครับ
97
65,000 979
คัน 997นั่นสิ150อยู่
โอ้ครับ
อันนี้ก็เลยเอาบ่ทอกัน
เอาบ่ทอกัน
แล้วเอา979
ครับ มาน้ำกันเบิดบ่ครับนี่
แม่นจ้ะชุดหนึ่งสิเอาไปนั่นไปผลไม้ไปให้ปู่บัดนี้
โอ้ ครับผม
เด้อแมวมาให้เราเด้อบัดนี้เด้อมาหาไปจุดถูกกันเลยดอกเนาะ
แล้วก็เอามา เออ
แม่เอามาแล้วขั้นใหญ่
เอามาให้กุมาร
เห็นอยู่นี่มันขั้นหน่อย
ครับ ครับหนึ่งขั้นน้อยเอาขั้นใหญ่มาให้
จ้า ขั้นใหญ่แมวมาให้เราเด้อให้แม่ถืออีกเด้อบัดนี้
ถึงอีกบัดนี้ขั้นใหญ่กว่านี้บ่ครับ
ใหญ่กว่านี้
โอ้กุมารเอ้ย
ถึงรางวัลที่หนึ่งที่ได้
ได้ขั้นใหญ่กว่าเก่าเด้อครับ
จ้านี่ขั้นใหญ่แล้วนี่เด้อ
ครับ
เห็นรถขั้นหน่อยแล้วยางไกลเพิ่นว่าคันแม่ถือเลขแม่สิเอาขั้นใหญ่มาให้
ครับถึงอีหลีเลยวันนี้ครับ
ได้สามตัวเกิดมาก็บ่เคยถือแค่นี้สามตัว
โอ้
จ้า
ครั้งแรกบ่ครับ
จ้าเกิดมา
ครั้งแรกในชีวิตเลย
ในชีวิต
โอ้สามตัวตรงๆเลย
เก้า
อืมครับ61ก็ถือ
ได้60,000กว่า
อืม61 ก็ถือ
บ่ถือจังเที่ยวโอ้บางหันอาจารย์แล้วเป่าให้บักโดนนี่เที่ยวก่อนนี่ที่เที่ยวที่หก
บ่ครับเที่ยวที่หกบ่ครับเนี่ย
หาเที่ยวที่หก
อาจารย์เป้าให้เที่ยวที่หาคัก
ก็แมนอันวัดลาวามากบ่ถือจังเที่ยวแล้วเป่าให้บักคักๆงวดนี้เอาไปให้ถือเด้อบัดนี้
โอ้ ครับผม มาจากไสก็
มาแต่สารคาม
จากมหาสารคาม
นี่เราที่หกแล้ว
รอบที่หกมาน้ำกันบ่ครับนี่โอ้มาน้ำกัน อ๋อเป็นโซเฟอร์ โซเฟอร์ถือบ่ครับ
โซเฟอร์ถือดูโยเตียละหาใบงวดนี้โซเฟอร์ซื้อบ่ได้
โอ้ ครับ
ได้อัน
ทุกเทือนี่คือถือเรื่อยๆบ่โซเฟอร์นะครับ ครับ
ถือเตียละหาใบก็ถึงเรื่อยอยู่
อ๋อครับมาจากเทือแล้วโซเฟอร์
นี่เที่ยว
มาน้ำกันตลอดเลย อ๋อครับ มาพร้อมกันตลอดจะไปปู่องค์ดำบ่ครับอันนี้
ไปแม่จะเอานั่นไปถวาย
ครับเดี๋ยวตามไปปู่องค์ดำนะครับนี่จะนำไปถวายปู่องค์ดำด้วยนะครับ ถูก60,000กว่านะครับ3ตัวตรงๆเลยทั้ง2ตัว61ก็ถูก979ก็ถูกนะครับ นี่นำมาถวายปู่องค์ดำปู่องค์ดำนี่เราก็บนไว้บ่ครับ ปู่องค์ดำนี่ก็บนไว้บ่ครับ หรือว่านำมาถวายซื่อ
กะบ่ได้บนค่ะว่าคันถือกะสิ
ๆมาถวายอ๋อ
แมนกะบ่ได้บน
คือเขาขอพรไว้
จ้ะขอพรมาคันถือกะสิได้มาอีก
ครับ ครับผม อืม
เมื่อคืนก็ฝันเห็นพญาเมื่อคืนก็ฝันเห็นพญานาค
นะครับ เมื่อคืนก็ฝันเห็นพญานาค
จ้ะ
อืมครับ
เมื่อคืนฝันว่าไปเล่นน้ำไปเล่นน้ำคือเป็นแต่ว่าบ่ได้เป็นแต่ว่าบ่ได้เป็นแบบว่าบ่ได้เป็นอ่างไงเด้
โอ้ ครับ
เป็นแบบว่าเป็นคือยังสาวว่ายน้ำนี่ไหม
ครับ
ลงไปเล่นน้ำคนโผล่หัวโงกขึ้นแล่นขึ้นฟังเลย
เออ ครับ
ในความฝัน
ครับผม
งามงามสีงาม
ฝันเห็นเมื่อคืน
พญานาคสีหยังครับ
แต่ว่าเป็นแบบว่าเป็นเขียวแดงนี่แต่ว่า
ที่ฝันเห็น เป็นเขียวแดง
แดงหลายก็
อืมครับ
แดงหลายก็
คือได้โชคปุ๊บฝันเห็นปั๊บเลย
ฝันเมื่อคืนนี่จะนอนมาหลับ
ได้ทั้งสามตัวเลยป่ะแม่
ได้3ตัว979 600 นึง
ได้หลายปันได
ได้ทั้งหมด60,000กว่า
ป่า
ได้เลข3ตัว
นั่นเองนี่ก็มีแต่คนโชคดี
ได้จังหวัดแล้วมา
นำมาถวาย
แม่ มานี่6งวดแล้ว
หกงวด
ได้913ใบมันเอาว่าได้เพราะว่ามันเต็มมีงวดนี่แหละก็เลยได้3 ตัว
งวดนี้ได้60,000
ได้66,000 65,000บ่ได้หัวแต่สิได้
ได้มาตลอดมันบ่ โอ้
มันซื้อบ่ได้
สามตัวเลย
จ้ะได้979
โอ้โหนะครับดีใจนั่นนะครับ
น้ำหมากผู้มาถวายปูน้ำมันบ่ครับ
จ้ะคุณก็ผลไม้คุณท่านนี่นั่นอยู่กำลังว่างอยู่
กับผลไม้ครับอืมครับ
แล้วก็เดี๋ยว แม่ฝันเห็นพญานาคพร้อมสิพอได้โชคปุ๊บฝันเมื่อคืนเนี่ย
เมื่อคืน ฝันเมื่อคืน
เอาฝันว่ายังไงคะเล่าหน่อย
ฝันว่า
ปามพ่อนถูกอันนั้นเจ้าเด
ไปเที่ยวกับลูกกับเต้าเนี่ยแหละไปเที่ยวแล้วเลยพากันลงไปเล่นน้ำเป็นสาว่ายน้ำเด็กน้อย เด็กน้อยไปอยู่ทั้ง
แต่เอาอยู่ใส่มาจุด
สูงแบบว่าเด็กน้อยเขาไปลงเล่นน้ำแต่ของลงเล่นน้ำลงไปแล้วเพิ่นกำลังยางไปเพิ่นบัดโผล่หัวโมโก้ขึ้นงามงามเห็นว่าเห็นแต่ช่วงแบบที่บ่เห็นช่วงโต
ไม่เห็นทั้งตัว
เห็นแต่ช่วงหัว
สีอะไรคะพญานาค
เป็นเขียวแดงแต่แดงแต่ว่าแดงสีลายก็เขียว
แสดงว่าแม่มีบุญถึงพญานาคอยู่แล้วงวดนี้ผมว่าต้องได้โชคแน่นอน ได้อีกแน่นอน
แต่ว่าแดงแต่ว่าบ่เคยฝันเห็นตั้งแต่ที่เกิดมา
พอได้โชคปุ๊บ
หัวแต่ฝันเห็น
อันนี้พญานาคว่ะจ้ะ
ฝันเลย
จ้ะ
พญานาคนี่ก็ฝันครั้งแรกคือกันแม่นบ่ครับ
โอ้ฝันมือใด
แม่นฝันเมื่อคืน
เห็นพญานาคเนี่ยอ๋อ
คือดีแต่คือโชคดี
บ่ได้บอกมีแต่แบบว่า
อืม
กะกำลังลงไปเล่นน้ำเนี่ยสามีแต่แบบว่ากำลังเล่นน้ำอยู่บัดนี้เพิ่นร้อนโผล่หัวหมอโกขึ้นจากน้ำไหม
มันถือเลขบางวันว่าหั่น
ครับ
ขึ้นจากน้ำ
ถือหลายปานใด
ได้สามตัว100
สาม
โอ้วันนี้ได้ฝันเห็นพญานาค
<laughs>
จ้ะฝันเห็นเมื่อคืน
โอ้วันสิมีโชค
ก็ได้สองตัวก็ทั้งรวมทั้งเบิดก็
979ละตีบางหันเพิ่นได้
จะรวมทั้งเบิดก็60,000 65,000
979กับ 61ครับเพิ่นเด้อ
ดีใจว่าแม่
อันนี้ได้อยู่บ่ครับนี่
นอนจะข่มมันขึ้น
ได้
ได้คือกันแม่นบ่ครับ
อยู่จ้า ได้อยู่แต่ว่าได้บ่
ดีใจดีใจ
อ๋อ
หลาย
บวยต้น
ครับ
ได้ลอตเตอรี่สี่ใบนี่ล่ะ 61นะ
นั่งฟังเลขอยู่บวยต้นเลขออกนั่งเงี้ยกระจกเนาะ
อ๋อครับได้
จ้า
เลียนออกไป
61 สี่ใบโอ้
แม่น
ตามประตูทุ่มเดือดร้อนออกมาเลย
ได้หลายอยู่ครับ
ขอเพิ่นใหม่
<laughs> ครับ อ๋อมาขอใหม่
ต้องสอบแสดงว่าตื่นแต่ตี 4วันนี้ผมว่านี่
โชคอยู่จังหวัดนี่ล่ะ
นอนบ่หลับ
ครับ
กัน
มาจากไสครับ
ถาม
โอ้โห
อำเภอวังสามหมอ
อ๋อ
แต่เงินปู
จ้า
วังสามหมอ
มอบให้นี่เลยเนาะ
เอามะขาม
แล้วก็ฝัน
อาจจะเอา
เอา
พญานาค
ส้มเขียวหวานนี่ล่ะ
มะขาม
ถือว่าโชคดีมาก
แอปเปิ้ล
ผลไม้เก้าอย่างบ่ครับ
รับไป 60,000นะครับ
บ่จ้าพันได้เก้าอย่างเดี๋ยวถืออีก
บ่ทันได้เก้าอยู่แต่ว่ามีมะขามหวาน
ถืออีก แมน
ของโปรด
แมนเขาจะได้งวดแรกนี่ล่ะ
ของโปรดปู มีหนุ่มน้อยมาด้วยครับ
งวดหน้านี่ล่ะถ้าเสียมาเก้าอย่างได้
ครับ
โชคใหญ่ให้
รับไปอีก
<laughs>
โชคใหญ่
ท่านหนึ่ง
โชคใหญ่ครับ
นี่ล่ะ
60,000
สาธุเด้อครับ
ส่วนคุณพ่อที่มาเมื่อกี้อยู่กาฬสินธุ์ก็รับไป300,000
เอาว่างใส่น้ำเงิน
โอ้โห
มีแต่คนโชคดี
นะครับดีใจ
นี่แหละจ้ะบ่
มากๆนะครับ
ได้นั่นดอกนี่ก็ว่าซื้อแล้วก็เสียมาถวายเพิ่น
โอ้
เอาคันนั้นเท่าเด
นี่นำมาถวาย หลังจากที่ถูก3ตัวตรงๆครั้งแรกนะครับ
แม่รบกวนถามนะเป็นเลขของอาจารย์เลยเป็นบ่ที่แม่ได้มาให้ หรือว่าแม่ขอจากปู่องค์ปู่
แม่ขอแบบว่าแม่ขอเพียงแต่ขอว่าให้ถือเลขสามตัวในชีวิตก็บ่เคยถือสามตัวใช่เนาะก็ขอว่าให้ถือสามตัวสัตว์
โอ้โห ขออยู่นี่มันบ่นึกถึงมันบ่
การนึกถึงขออยู่นี่แหละแต่ว่า
อ๋อ
ก็ได้เลขน้ำปูน้ำแต่ว่าก็ไปได้อยู่คุณน้ำเพราะว่าไปจับปิงปองได้009เอ้ย0ไอ้ยังก็997
โอ้โห
ก็เลยซื้อ997อัน 150
จับได้ตรงๆเลยบอกครับจับปิงปองนะ
แม่
จับปิงปองได้ไอ้
097
บ่แมน 997
9 997อ๋อเลยสลับ
เลยเล่นเลข
ได้จริงๆ
ครับ
สามกลับ
นะครับ
เล่นกับ
ท่านผู้ชมท่านใดนะครับกำลังรับชมอยู่รีบมากราบไหว้นะครับ รีบมากราบไหว้ใครมากราบไหว้ได้โชคกลับไปทุกท่านเลยนะครับ
ปู่องค์ดำแสนสิริจันทราตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้นะครับวันนี้มีแต่ผู้โชคดี
คือไม่ใช่ว่ามาขอเฉพาะตัวเลขนะครับขออย่างอื่นก็ได้
ครับมีแต่ผู้โชคดีนะครับ
ขออย่างอื่นก็ได้นะครับแต่ขอเรื่องการงานเนาะประกอบกิจการหรือขอตัวเลขนะครับก็ได้นะครับกับปู่องค์ดำนะครับศาลปู่ใหญ่
มาแก้บนนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่อง YouTube ก๊อกก๊อกนิวด้วยนะครับ